และก็สำหรับกลยุทธ์ที่สองนะครับนั่นก็คือกลยุทธ์ด้านการจัดการโครงสร้างพื้นฐาน ของการบริการการท่องเที่ยวนะครับ กลยุทธ์ที่สามนะครับเป็นกลยุทธ์ด้านการศึกษาและการสื่อความหมายทางธรรมชาติ นะครับกลยุทธ์ที่สี่เป็นกลยุทธ์ด้านการ มีส่วนร่วมนะครับของประชาชนในท้องถิ่น นะ กลยุทธ์ที่ห้านะครับเป็นกลยุทธ์ด้านการส่งเสริมการตลาดและการบริการนำเที่ยวนะครับและกลยุทธ์สุดท้ายนะครับที่องค์การวิทยาศาสตร์นะครับได้ ในในเรื่องของการสร้างนะครับกลยุทธ์เพื่อส่งเสริมนะครับการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะครับนั่นก็คือ กลยุทธ์ด้านการส่งเสริมการลงทุนนั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็น กลยุทธ์ในการทำงานนะครับเนาะ ในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะครับ ก็เป็นการ เป็นองค์กรนะครับเรียกว่าเป็นองค์กรนะที่เข้ามาดูแลในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงนิเวศและก็ออก กลยุทธ์และก็เป้าหมายนะครับลักษณะของการทำงานนะที่ชัดเจนอ่านะครับเนาะ ก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับเนาะหรือเนื้อหาวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการท่องเที่ยว เชิงนิเวศในหัวข้อในเรื่องของการ เอ่อ เขาเรียกว่า องค์ประกอบสำคัญนะครับแล้วก็แนวโน้มนะครับ แล้วก็ยังแถมในเรื่องของเอ่อการจัดการไปด้วยอีกนิดหน่อย นะครับเนื้อหาวันนี้นะและก็ งานนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับก็ รอติดตามนะครับในกลุ่มไลน์แล้วกันนะครับ ว่าเป็นลักษณะงานแบบไหนแต่ว่างานครั้งก่อนนะครับเรา ได้มีการส่งมาละนะครับแต่ว่ามันจะมีอีกงานหนึ่งที่อยู่ในคลิปวิดีโอครับนักศึกษา นะเป็นในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศเนาะแต่ว่าบางคนเนี่ยทำเฉพาะในส่วนของ ใบงานมานะครับไงเนี่ยนะครับทำด้วยนะครับมีสองชิ้นด้วยกันนะมีสองชิ้นด้วยกัน นะ ก็สำหรับวันนี้นะครับอาจารย์ ชานนท์นะก็ มีเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้นะครับอาจารย์ชานนท์ก็ขอลาไปก่อนนะก็ฝากเรื่องของ ในเรื่องขององค์ประกอบสำคัญนะครับแล้วก็ นโยบายนะครับรวมไปถึงแนวโน้มของการท่องเที่ยวเชิงนิเวศและก็หน่วยงานที่มาสนับสนุนนะครับของการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ในส่วนของเนื้อหาวิดีโอนี้ด้วย นะครับและไงเนี่ย ไปเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ